อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้วันที่ยี่สิบเดือนเจ็ดนะครับ ปี หกสิบหกนะฮะ วันที่ยี่สิบนะครับ หลังเลิกงานนะ ช่วงนี้งานยุ่งนะฮะ นานๆทีมาเจอกันที นี่แหละ จะได้คิดถึงกันหน่อยนะครับ จะได้คิดถึงกันหน่อย นานๆเจอกันที ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะฮะ มา ฝนตกกันบ้างไหมครับ ช่วงนี้ฝนตกนะ ฝนตกทุกวันเลยนะ มาดูนะฮะ รายการ เหรียญเจริญพรนะฮะ หลวงปู่บุญสมนะฮะ จังหวัดชลบุรีสายเหนียวเลยนะฮะ บอกเลยว่าสายเหนียวนะฮะ จังหวัดชลบุรีนะฮะ โอ้โห ซีนเดิมๆเลยนะฮะ มีอยู่สองเหรียญนะครับ ซีนเดิมๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ ฝากติดตามช่องวัยรุ่นผ้าใหม่เลยนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชม นะครับ รายการใหม่ๆ อัปเดตรายการอยู่เรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ก็ นานๆมาทีหน่อยนะฮะ นานๆมาทีหน่อย เพราะว่าทำงานประจำช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ เว้นจากจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ โอ้โห เจริญพรหลวงพ่อ นะครับ มาดูนะฮะ สายเหนียวพลาดไม่ได้เลยพี่เอ้ย มา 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 ซีนเดิมๆเลยแกะให้ดูสองเหรียญ นะฮะ ข้างในเป็นยังไง นะครับ ขออนุญาตนะพี่นะ เล็บก็ไม่ค่อยจะยาวนะ ซีนเดิมๆเลยนะพี่นะ ขออนุญาต โอ้ย กัดฟันแกะยังไม่ได้เลยพี่ อึบ จืบ อัดจืบ ไม่ได้นะพี่นะ ทำไงดี พยายามอยากอยากจะแกะให้มันสวยๆนะพี่นะ ตัดเล็บไปด้วย เดี๋ยวนะพี่นะ ใจเย็นนะครับ คลิปนี้จะยาวนานหน่อยนะ เอาแบบนี้เลย มา ไม่ได้ลอกตามซีนนะ มา นะครับ เป็นเจริญพรนะครับ เจริญพรหลวงปู่บุญสมนะฮะ สายเหนียว นะครับ มา เหรียญที่สอง แกะแล้วค่อยลุ้นพร้อมกันเลยนะฮะ หลุดมงหลุดมือกันไปหมดแล้ว โอ้โห ยอดสุดจริง สุดจริงนะพี่นะ สุดจริงสุดจริงสุดจริงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งวัยรุ่นพระใหม่เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่บุญสมนะครับจังหวัดชลบุรีนะฮะโอ้โหตัวนี้เป็น สร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะฮะ นี่นะสายเหนียวเลยมามาดูกันครับ โอ้โหพี่ ดูนะครับดูรายการนี้นะ คมคมสวยๆสามเจ็ดสองห้าโอ้โห ดูด้านหน้ากันนี่ไง แจ่มไหมพี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยจริงนะฮะสามเจ็ดสองห้ารายการนี้ โอ้โห นะครับ ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวกล้องผมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะครับ กดกระดิ่งแก้เขินกล้องผมไปไหนโอ้โหกล้องไม่ได้เตรียมมากล้องหายไปไหนฮะใครเอาไปไหนโอ้โหรายการที่สองเหรียญที่สองมา ดูเลย ดูแบบนี้แหละ สามเจ็ดสามศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ใช่ครับสามเจ็ดสองศูนย์นะฮะ โอ้โหนะฮะ ใครอยู่โซนชลบุรีจะรู้จักนะฮะ ใครอยู่โซนนั้นจะรู้จักคือสายเหนียวเลยนะฮะเจริญพรนะฮะโอ้โหรายการนี้ จมูกร้อยๆเลยนะฮะโอ้โหสวยจริงพี่สวยจริงสวยจริง เอาไปเก็บไว้เถอะฮะ เอาไปเก็บไว้รายการสวยๆรุ่นเจริญพรเหรียญเจริญพรนะฮะหลวงปู่บุญสมนะฮะ โอ้โหจังหวัดชลบุรีรายการนี้ รายได้สมทบสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแต่ที่สำคัญก็คือดูข้างในเนื้อโอ้โหพี่ สุดจริงนะสุดจริงรายการนี้อือหือ คมคมชัดๆบอกเลยว่าสุดตีนกระดิ่งแมวชอบก็จัดจะประหยัดทำไมล่ะพี่เอ้ยโอ้โหรายการนี้สุดจริงพี่ นะฮะ คร่าวๆโอ้ยล่วง คร่าวๆนะครับ นี่ ก็ เดิมๆออกจากซีนก็จะเป็นลักษณะนี้ รายการสวยๆเลยนะจมูกลอยๆเลยนะ อยากได้รายการนี้ไปเก็บไว้ ทักกันเข้ามาหรืออยากดู เกจิท่านไหน เดี๋ยวจะ คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวจะจัดให้นะฮะจัดให้ทีละท่าน นะครับ ฝากติดตามวัยรุ่นผ้าใหม่ด้วยนะฮะช่องวัยรุ่นผ้าใหม่ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด กระดิ่งนะครับเพื่อรับชม เพื่อจะได้ติดตามทุกคลิปทุกรายการนะฮะบอกเลยว่ารายการนี้จะคลิปยาวหน่อยเพราะว่า หากล้องไม่เจอนะฮะโอ้โห รายการเจริญพรนะหลวงปู่บุญสมใครอยู่แถวชลบุรีคงน่า คงจะเป็นที่รู้จักกันนะฮะภาคตะวันออกนะฮะใช่หรือเปล่าภาคตะวันออกหรือไม่ ก็คงใช่แหละภาคตะวันออกนะสำหรับวันนี้ไปแล้ววัยรุ่นผ้าใหม่นะฮะ ไม่มีอะไร นอกจากเหรียญเจริญพรหลวงปู่บุญสมแล้ว ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีสวัสดีครับ